Alpha Jet เป็นเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาแบบ 2 ที่นั่งที่ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุโรปช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างสองประเทศยักษ์ใหญ่ของยุโรป คือฝรั่งเศสผ่านบริษัท Dassault Aviation และเยอรมนีตะวันตกผ่านบริษัทดอเนียการร่วมมือกันนี้เกิดขึ้นภายใต้บริบทของยุคสงครามเย็น ซึ่งประเทศในยุโรปต้องการยกระดับขีดความสามารถทางการทหารของตนเองเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามจากโลกตะวันออก ในขณะเดียวกันก็ต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายในการพัฒนาอากาศยานด้วยการทำงานร่วมกัน AlphaJet จึงถือกำเนิดขึ้นในฐานะเครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ระดับสูง ที่สามารถใช้งานได้ทั้งเพื่อฝึกและทำภารกิจโจมตีเบาในสนามรบจริง AlphaJet มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยในยุคของมัน ตัวเครื่องใช้วัสดุที่เบาแต่แข็งแรง โดยออกแบบให้เป็นเครื่องบินปีกกลาง มีคอกพิทแบบตันเดม คือที่นั่งสองที่เรียงตามแนวลำตัว ซึ่งช่วยให้ครูฝึกและนักบินฝึกมีทัศนวิสัยที่ดีต่อการควบคุมและเรียนรู้ในขณะบินคอกพิทยังได้รับการติดตั้งระบบควบคุมคู่แบบ Full Dual Control ทำให้ครูฝึกสามารถเข้าควบคุมเครื่องได้ทันทีหากนักเรียนทำผิดพลาด การควบคุมและระบบภายในได้รับการจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายซึ่งเหมาะกับวัตถุประสงค์การฝึก สำหรับระบบขับเคลื่อน AlphaJet ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบ SNECMA Turbomezza Lasek จำนวน 2 เครื่องซึ่งให้แรงขับเพียงพอสำหรับการปฏิบัติการทั้งในการฝึกและภารกิจโจมตีเบา แม้ว่าจะไม่ได้เร็วเท่ากับเครื่องบินรบไอพ่นระดับแนวหน้า แต่ก็มีความคล่องตัวสูงสามารถทำการบินในระดับต่ำได้ดี รวมถึงมีอัตราการไต่ระดับที่น่าพอใจ ความสามารถในการควบคุมท่าบินในระดับต่างๆทำให้ AlphaJet เหมาะสมอย่างยิ่งในการฝึกนักบินก่อนเข้าสู่เครื่องบินรบที่มีความซับซ้อนกว่า หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ AlphaJet คือความสามารถในการพกพาอาวุธที่หลากหลาย เครื่องสามารถติดตั้งอาวุธทั้งภายในและภายนอกตัวลำ เช่นปืนกล DEFA ขนาด 27 มิลลิเมตรพออดจรวดนำวิถีอากาศสู่พื้น หรือระเบิดแบบธรรมดาได้หลากหลายชนิด จำนวน hardpoint หรือจุดติดตั้งอาวุธภายนอกของเครื่องมีหลายตำแหน่ง ทำให้สามารถปรับแต่งเพื่อให้เหมาะกับภารกิจต่างๆ ได้ทั้งโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินการสนับสนุนทางอากาศ หรือภารกิจฝึกใช้อาวุธของนักบินใหม่ เครื่องยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้ เช่นพออดเลเซอร์สำหรับชี้เป้าหมายกล้องตรวจจับอินฟราเรดหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับฝึกการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนเรดาร์ RWR และระบบปล่อยเป้าลวง Chaff Flare ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสนามรบจริง หากถูกใช้งานในสถานการณ์ความขัดแย้งระดับต่ำถึงปานกลาง แม้จะเริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี 1960S และเข้าสู่สายการผลิตในช่วงกลางถึงปลายทศวรรษ 1970 แต่ AlphaJet ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพหลายประเทศจนถึงปัจจุบัน เครื่องรุ่นนี้มีหลายเวอร์ชั่นได้แก่เวอร์ชั่นฝรั่งเศส Alpha Jet E ซึ่งเน้นภารกิจฝึกและเวอร์ชั่นเยอรมัน Alpha Jet A ซึ่งเน้นภารกิจโจมตีเบาโดยทั้งสองรุ่นมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในด้านอุปกรณ์ภายในและระบบอาวุธ การที่ AlphaJet ได้รับความนิยมในประเทศแถบยุโรปและแอฟริกาเนื่องจากความทนทาน ค่าใช้จ่ายในการใช้งานที่ต่ำและความง่ายในการบำรุงรักษาตัวเครื่องได้รับการออกแบบให้สามารถเข้ารับการซ่อมบำรุงได้อย่างรวดเร็วในสนามบินขนาดเล็ก โดยไม่จำเป็นต้องใช้ระบบเทคนิคซับซ้อนหรือบุคลากรจำนวนมาก โครงสร้างของเครื่องแข็งแรงทนต่อสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย รวมถึงการบินในภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งเขตทะเลทรายป่าหรือพื้นที่ภูเขา ในแง่ขององค์การฝึก AlphaJet ถือว่าเป็นเครื่องบินฝึกที่ช่วยพัฒนาทักษะการบินของนักบินรุ่นใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่เครื่องบินขับไล่ขั้นสูงอย่าง Mirage 2000 Rafale F-16 หรือ Eurofighter Typhoon ความสามารถในการเลียนแบบพฤติกรรมของเครื่องบินรบจริง เช่นการเร่งความเร็วการเลี้ยวหลบเป้าหมายการใช้เรดาร์และระบบอาวุธทำให้นักบินสามารถเรียนรู้ในสถานการณ์ใกล้เคียงกับของจริง โดยไม่ต้องเสี่ยงใช้งานเครื่องบินราคาแพงในช่วงเริ่มต้น AlphaJet ยังได้รับความนิยมในการนำมาใช้กับฝูงบินแสดงการบิน เช่น Patrouille de France ของกองทัพอากาศฝรั่งเศสด้วยเหตุผลเรื่องความคล่องแคล่ว ทรงตัวดีและการควบคุมที่แม่นยำทำให้สามารถแสดงท่าบินผาดโผนได้หลากหลายแบบ อีกทั้งยังสามารถบังคับให้บินในฟอร์เมชันที่แคบมากได้อย่างมั่นคง เป็นที่ชื่นชอบของทั้งนักบินและผู้ชมทั่วไป แม้ว่าเทคโนโลยีอากาศยานจะก้าวหน้าไปมากในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา โดยมีเครื่องบินฝึกสมัยใหม่เกิดขึ้นมากมาย เช่น Aermacchi M346 Master ไก่ T50 Golden Eagle หรือ BAE Hawk T2 แต่ AlphaJet ยังคงมีพื้นที่ของตนเองในระบบการฝึกนักบินยุคใหม่ โดยเฉพาะในประเทศที่ต้องการเครื่องบินฝึกความสามารถสูง แต่มีงบประมาณจำกัดหลายประเทศเลือกซื้อ AlphaJet มือสองจากฝรั่งเศสหรือเยอรมนีและทำการปรับปรุงระบบภายในใหม่ เช่นเปลี่ยนจอแสดงผลเป็นแบบ Glass Cockpit หรือเพิ่มระบบจำลองการรบเสมือนจริงเข้าไป เพื่อยืดอายุการใช้งานให้สอดคล้องกับมาตรฐานปัจจุบัน AlphaJet ยังถูกนำไปดัดแปลงเพื่อภารกิจพิเศษต่างๆ เช่นใช้ในการทดลองทางวิทยาศาสตร์การเก็บข้อมูลทางอากาศ หรือแม้กระทั่งฝึกนักบินอวกาศในสภาวะไร้น้ำหนัก ในบางภารกิจ AlphaJet ถูกใช้ในการจำลองสภาวะการบินของยานอวกาศ เพื่อให้นักบินได้เรียนรู้การควบคุมยานภายใต้แรงจีต่ำหรือแรงโน้มถ่วงที่เปลี่ยนแปลง หากมองในเชิงกลยุทธ์ AlphaJet ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในกระบวนการฝึกที่มีต้นทุนต่ำแต่ได้ประสิทธิภาพสูง ซึ่งสามารถเติมเต็มช่องว่างระหว่างเครื่องบินฝึกพื้นฐาน เช่น Pilatus PC-7 หรือ SF 260 กับเครื่องบินขับไล่ขั้นสูงการใช้งาน AlphaJet ทำให้ลดภาระของฝูงบินขับไล่ที่มักต้องนำเครื่องบินจริงมาฝึกซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงมาก และช่วยลดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุของเครื่องบินราคาแพง อีกหนึ่งจุดแข็งของ AlphaJet คือการมีชุมชนผู้ใช้งานขนาดใหญ่ทั่วโลก ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไหล่และประสบการณ์การใช้งานได้ง่าย หลายบริษัทในยุโรปและแอฟริกายังคงมีสายการบำรุงรักษาหรืออัปเกรดเครื่องรุ่นนี้อย่างต่อเนื่อง และมีระบบ simulator สำหรับฝึกนักบิน โดยเฉพาะ AlphaJet จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินเก่า แต่เป็นเครื่องบินที่ยังสามารถพัฒนาและปรับปรุงได้อย่างต่อเนื่อง แม้ในปัจจุบันจะมีการทยอยปลดประจำการในบางประเทศ แต่ AlphaJet ยังสามารถพบเห็นได้ในกองทัพอากาศของหลายชาติ โดยเฉพาะในทวีปแอฟริกาเช่นไนจีเรีย อียิปต์ โมร็อกโก และในยุโรปตะวันออกบางประเทศ ตลอดจนถูกใช้โดยบริษัทเอกชนที่รับสัญญาฝึกบินให้กับกองทัพ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความยืดหยุ่น ความทนทาน และความคุ้มค่าของอากาศยานลำนี้ AlphaJet คือเครื่องบินที่สะท้อนให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์และความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างแท้จริง เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในการพัฒนาอากาศยานที่มีประสิทธิภาพ ต้นทุนต่ำและตอบโจทย์ได้ทั้งภารกิจฝึกและการรบเบาในสนามรบจริง แม้จะผ่านมาหลายทศวรรษแต่ก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงคุณค่าและความสำคัญในโลกของการบินในยุคปัจจุบันได้อย่างน่าประทับใจ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการแปลงรีวิวนี้เป็นเอกสาร PDF Word หรือสร้างเวอร์ชั่นอื่น เช่นแบบย่อหรือเพิ่มตารางสเปคเทคนิค แจ้งได้เลยครับ